ไปคุ้ยนะครับกอง iPhone เท่านี้เลยครับ
สวัสดีครับนี่นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับเจ้าตัว iPhone ห้า จี นะครับที่ผมได้มาจากนะครับตลาดเสือป่านะครับ สภาพก็จะเยินๆนิดนึงนะครับ ผมก็จะเห็นว่ามีรอยแตกนะครับผมที่หน้าจอแล้วก็ซึ่งจอเนี่ยมันดับไปแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นผมก็ พกไปเฉพาะแบตสำรองนะครับ แล้วก็ตัว ที่เป็นตัวสายชาร์จนะครับ ผมก็เอาลองไปเสียบดูกับคุ้ยอยู่ในกอง โทรศัพท์ iPhone นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาเรียบร้อยนะครับ ผมก็มารีวิวให้ดูนะครับ ว่าโทรศัพท์ iPhone ตัวนี้มันจะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ สภาพนี่ผมให้สักประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับผมนะครับในช่อง Kevin Mix นะครับ ก็วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือไปเจอของดีมานะครับที่ ตลาดมือสองนะครับ ก็ไปเจอนะครับที่ตลาดนะครับ เสือป่าพลาซ่านะครับ ก็อยู่ในเมืองนั่นแหละครับ ก็คือขับรถไปธุระพอดีนะครับ ก็เลยได้ ไปคุ้ยนะครับกอง iPhone เท่านี้เลยครับ ผมก็ได้ของดีมาหนึ่งอย่างนะครับ ก็ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็ ของดีมาหนึ่งอย่างแล้วกันนะของดีมาหนึ่งอย่างครับ ก็ไม่รู้นะครับว่า มันจะเสียบติดหรือเปล่านะครับ มันจะเสียบชาร์จติดหรือเปล่า หน้าจอใช้ได้หรือเปล่า หรืออะไรใช้ได้หรือเปล่าครับ แต่คือผมเอามาเนี่ย ก็คือดูสภาพจากดูสภาพเคสมันอ่ะดูเคสมันอ่ะเนี่ยเนี่ยดู เยินไหม เยินมากเลยนะครับ ดูเคส เยินมากเลย นะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า iPhone ห้า นะครับ ก็คือผมได้มาในราคา สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ก็คือแบบไม่ได้ต่อไม่ได้เลย ก็หยิบก็ถามว่าเท่าไหร่นะครับ คือสิ่งที่ผมต้องเตรียมออกจากบ้านนะครับ ในตอนที่ผมไปทำธุระเนี่ยก็คือ หนึ่ง คือเตรียม ผ้าปิดปาก นะครับ ผ้าปิดปากนะครับ สอง เตรียม เจลล้างมือ นะครับ เจลล้างมือนะครับ สาม นะครับ เตรียมสายชาร์จนะครับ สายชาร์จ iPhone นะครับ สายชาร์จ iPhone นี่นะครับ สายชาร์จ อันนี้อะแดปเตอร์นะครับ สายชาร์จอีกสายชาร์จหนึ่งนะครับ สี่นะครับผม อันนี้สายชาร์จ สายชาร์จ แล้วก็อะแดปเตอร์เตรียมไปด้วยนะครับ ห้า นะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือ อ่า แบตสำรองนะครับ เพื่อเอาไปทดสอบดูครับ เวลาเราจะไปซื้อของมือสองอย่างเงี้ย พวก iPhone หรืออะไรอย่างเงี้ย ที่แบบต้องเสี่ยงดวงนะครับ ว่าเราจะได้มาในราคาถูกแล้วมัน ของที่ได้มานะมันมีคุณภาพจริงหรือเปล่านะครับ ก็คือ เราต้องทดสอบตรงนั้นเลยแล้วค่อยจ่ายเงินซื้อนะครับ เพราะว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ย มันใช้ไม่ได้ เราก็ต้องไปเสียค่าซ่อมอีกถูกไหมอ่าโอเคนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา <laughs> มาลองนะครับ เสียบชาร์จดูนะครับว่า iPhone เครื่องนี้ตอนที่ผมทดสอบดูตอนที่อยู่กองมหึมาเนี่ย ผมลองเสียบกับแบตสำรองดูแล้วนะครับ มันขึ้นเป็นขีด ขีดขาวๆข้างบนหน้าจอตืดๆติดๆเดียวผมคิดว่าอ่ะ มันต้องใช้ได้แน่นอน แต่ผมไม่รู้ว่ามันติด iCloud หรือติดอะไรหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับผมก็ตอนนี้สิ ผมก็จะมาลองเสียบชาร์จดูนะครับ ว่า iPhone ที่ผมได้มาเนี่ย ไอ้เครื่องเนี้ย เนี่ย เนี่ยเครื่องเนี้ย เดี๋ยวดูสภาพมันก่อน ดูสภาพมันก่อน นี่นะครับ เป็นไง อือเยิน ก็เยินอยู่นะครับ นี่นะ ดูดูสภาพข้างหน้าเยินกว่า เยินไหม โอ้ เยินกว่านะ คือแตกไม่รู้จะแตกยังไงแล้วเนี่ย อืม แตกไปหมดนะครับ นี่ แตกนะครับผม ก็เยินน่ะ ก็สภาพจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้สักประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ เดี๋ยวทีนี้นะครับ ผมก็จะมาลองเสียบชาร์จดูนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับผม เอาละนะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ติดครับผม โอ้โห เออ ว่ะ ติดนะครับ แปลว่าเราซื้อมาได้ราคาที่ถูกมาก อ่ะ ลองกดอีกครั้งหนึ่งสิ ติดนะครับ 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 นี่ครับ ติดนะครับ กดดูก่อน เฮ้ย ใช้ได้เฉย โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาลองดูก่อนนะครับว่า มันติด iCloud หรือเปล่า หรืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเพิ่มแสงหน้าจอนิดนึง โอ้ดูสภาพดิ เพื่อนๆดูสภาพดิครับ เยินมากนะครับ iCloud iCloud ไม่ติด iCloud ครับ สามร้อยบาทครับผม คุ้มมากเลยครับ โอ้ อะไรวะเนี่ย ดูนะ เป็น โอ้ ขนาด สามสิบสองกิกครับ ขนาด สามสิบสองกิก ไม่ติด iCloud ด้วย เดี๋ยวทดสอบกล้องดูก่อนนะครับ เฮ้ย ใช้ได้ครับ ใช้ได้ อ่ะดูสิ ใช้ได้ กล้องหน้า กล้องหน้า กล้องหน้าก็ใช้ได้นะครับ ป๊าด โอ้ <laughs> อะไรมันจะดวงดีขนาดนี้นะครับ ก็คือ โอ้โห ดีมากเลยครับ คือที่ผมไปเนี่ย ผมไปซื้อเพราะว่าอยากได้ตัว iPhone อีกเครื่องหนึ่งก็คือหามองราคาที่มันถูกๆ แต่ดูในเว็บมันราคาแบบค่อนข้างที่จะแบบหลักพันพันสองพันห้าพันแปดพันเก้าสองพันอย่างเงี้ยแพงนิดนึงผมก็เลยตัดสินใจว่าเออวันเนี้ยผมจะไปดูที่เสือป่าพลาซ่าดูนะครับ ว่ามันจะมีราคาถูกอย่างที่คนอื่นเขารีวิวไว้หรือเปล่านะครับผมโอ้อันนี้ผมได้มาราคาสามร้อยบาทนะครับ ผมจะเอามาเป็นแบบเอ่อคล้ายๆกับไมค์ลอยในการที่จะอัดเสียงทำช่องนะครับ ผมก็ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมนะครับว่า ผมทำคลิปอะไรนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแค่ไปซื้อของมานะครับ ที่ตลาดเสือป่านะครับ ก็คืออยู่ในเมืองนั่นแหละ นะครับ ผมก็ ในราคาสามร้อยบาทนะครับ ก็ถ้าใครนะครับมีเวลาก็อย่าลืมไปดูนะครับ เพราะว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์น่าจะปิดน่าจะไม่มีตลาดมือสองนะครับ แต่จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ที่ถามพ่อค้าดูนะครับ ก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่ที่จะมีเปิดนะครับ ผมก็ถึงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นี้เขาเริ่มเก็บแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณ บ่ายสองห้าสิบนะครับ กลับมาถึงที่โรงเรียนนะครับ ก็คิดว่า แจ็คพอตแล้วก็ดวงดีมากนะครับ ที่ได้ตัวนี้มานะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆยังไงยังไงนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ขอให้กดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะครับ ผมก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ เราจะ หนึ่งพัน ซับไปด้วยกันครับ เย้ ขอบคุณครับบ๊ายบาย